สวัสดีเพื่อนๆชาว Sloth Gangster วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมารีวิวนิยายเรื่อง Rebirth of a Supermodel หรือว่ากลับมาเกิดใหม่เป็นซุปเปอร์โมเดล เป็นนิยายแนว Be Love นะจ๊ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ก็ฝากเพื่อนๆติดตามเราผ่านทาง Facebook และ YouTube ด้วย เราจะมีเรื่องใหม่ๆมาอัปเดตตลอดเลย
เรื่องนี้ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โรส ผู้แต่งมู่เฉินฮวน ผู้แปลเหมิงเหวิน ภาพปกสวยๆจากวู่หมู่
ตัวละครหลักก็คือหมิงอี้กับซีเจ๋อที่เหลือก็จะเป็นตัวประกอบนะคะ ที่จะเข้ามามีบทบาทที่ทำให้เรื่องเนี่ยมันมีความสนุกและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น คำโปรยหลังปก เขาตื่นขึ้นมาในร่างของเด็กหนุ่มอ่อนแอที่คลั่งรักจนเสียสติ หลังจากรับรู้ถึงความรู้สึกสุดท้ายก่อนตายของเจ้าของร่างเดิม หมิงอี้คนใหม่ ก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องทำให้ผู้ชายเลวๆคนนั้นจำเขาไปจนตาย สิ่งที่จะทำให้ความต้องการของเขาเป็นจริงได้ คือการก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในวงการนายแบบของโลกใบนี้ ภายในห้องรับแขกที่เงียบสงบและงดงาม โคมไฟสีเหลืองนวลบนเพดานราวกับแสงอาทิตย์ยามสนธยา ดวงไฟสีอ่อนละมุนตาสาดส่องอยู่บนร่างของพวกเขาทั้งสอง ส่วนสูงที่ต่างกัน สิบ เซนติเมตรทำให้หมิงอี้ราวกับเป็นเด็กน้อยถูกโอบกอดอยู่ในอ้อมแขนสี่เจ๋อ เสมือนถูกผู้ชายคนนี้กอดรัดจนแทบหายไปทั้งตัว หลังจากกอดกันเพียงชั่วเวลาสั้นๆ สี่เจ๋อถามขึ้น หลังขึ้นปีใหม่ เธอก็อายุสิบแปดแล้วสินะ เมื่อได้ยินเช่นนี้หมิงลี่ก็นิ่งไป จากนั้นก็ส่ายหน้า พลางว่า หากจะนับตามอายุจริง ต้องรอให้ถึงวันเกิดผม ตอนเดือนเมษาก่อน ถึงจะถือว่าอายุครบสิบแปดครับ เมื่อได้ยินอย่างนี้ สีเจอก็เลิกคิ้วข้างหนึ่งพลางกระเซ้า งั้นตอนนี้เธอก็ยังเป็นหนูน้อยอยู่งั้นสิ หนูน้อยวิงอี้เงียบไป ในคืนนั้นหนูน้อยผลักไสชายวัยกลางคนกลับบ้านตัวเอง ด้วยเหตุผลที่ฟังขึ้นว่า ในห้องนี้มีเตียงเพียงหลังเดียว ไม่สะดวกจริงๆ อีกอย่างผมอายุยังน้อย ยังไม่บรรลุนิติภาวะ จะให้ผู้ใหญ่หน้าตาเจ้าเล่ห์อย่างคุณค้างแรมบ้านผม ผมเป็นห่วงสวัสดิภาพของตัวเองครับ เรื่องเนี่ยเริ่มมาจากการที่หมิงวี่ตื่นขึ้นมาในร่างของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แล้วเขาก็พบว่าเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยร้องไห้ตาบวมเป่งเลย แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนถึงชงซู ซึ่งก็คือเป็นนายแบบคนหนึ่งที่มีโปสเตอร์แปะอยู่ในบ้าน เขาก็บอกว่าผมจะให้คุณน่ะจดจำผมไปจนวันตายอะไรประมาณนี้
เหมือนจะเป็นความบังเอิญที่ว่าหมิงวี่ในชาตินี้ชื่อเดียวกับหมิงวี่ในชาติปัจจุบัน
ทีเนี้ยตัวหมิงอี้ก็เลยคิดในใจว่าแบบ เออเสียดายแทนเด็กหนุ่มที่เขาใช้ความตายในการให้อีกฝ่ายจดจำอีกฝ่ายมันไม่มีทางหรอกที่จะจดจำเด็กหนุ่มคนนี้ แล้วตัวเขาเองเนี่ยแหละสัญญากับเด็กหนุ่มว่าเขาจะทำให้เฉิงซูเนี่ยจดจำหมิงวี่ไปจนวันตาย เพราะว่าเขาตั้งใจไว้ว่าจะเป็นซูเปอร์โมเดลที่ทำให้เฉินซูเนี่ยจะต้องแหงนคอมองหมิงวี่อย่างแน่นอนเลย ประมาณนี้แหละ ทีนี้เนี่ยตัวเรื่องเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากที่ว่าหมิงวี่เนี่ยก็ต้องทำการปฏิวัติรูปแบบการแต่งตัวสไตล์อะไรต่างๆของเด็กหนุ่มที่เขามาอยู่ในร่างนี้แหละให้ดี ในชาติก่อนของหมิงวี่เนี่ยโชคดีว่าเขาเป็นนายแบบที่มีชื่อเสียงแหละ แต่เป็นเพราะเขาไม่ได้รักษาสุขภาพให้ดีเขาก็เลยเสียชีวิตไป ในชาตินี้เขาก็เลยสัญญาว่าเขาจะทำให้ทุกอย่างที่เขาไม่ได้ทำในชาติก่อนเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น แล้วเขาก็เลยเริ่มในการพัฒนาปรับปรุงตัวต่างๆ โชคดีที่เขามีผู้จัดการที่ดี มีความจริงใจแต่ไม่ได้เก่ง แต่ตัวเขาก็จะเหมือนกับว่าช่วยผู้จัดการในการเป็นมันสมองในการให้ผู้จัดการเนี่ยช่วยดีลเป็นธุระต่างๆ เพราะว่าในโลกของการแข่งขันในแฟชั่นที่แบบรุนแรงมากๆเนี่ยมันจะมีวิธีการในการขัดแข้งขัดขาอีกฝ่ายหนึ่งเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเพื่อนๆอ่านแล้วจะรู้สึกแบบลุ้นแทนกับตัวละครว่าเขาจะเอาตัวรอดยังไงนะ เวลาเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เจอคนแบบนี้มาทำอะไรกับเขา และในตอนที่เขายังเป็นแค่นายแบบกระจอกกระจอกที่คนยังไม่ค่อยได้สนใจเนี่ย มันไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรที่จะต่อสู้อะไรกับใครได้ แล้วเขาจะทำยังไงที่จะสามารถที่จะแบบกล้าขึ้นมาต่อสู้กับคนอื่น อันนั้นแหละคือสิ่งที่เป็นจุดหลักของเรื่องเลย ที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อหาที่น่าติดตามมาก เพราะจะมีตัวละครใหม่ๆโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ
อย่างการกลั่นแกล้งอันแรกสุดเลยเนี่ยก็คือหมิงวี่เนี่ยก็คือเขาเป็นคนหน้าตาดีเนาะพอแต่งชุดออกมาดูดีเสร็จปรากฏโดนแกล้งให้ต้องเปลี่ยนชุดเป็นอันที่มันไม่ตรงกับคอนเซปต์ของการถ่ายแบบในวันนั้นอะไรเงี้ยเขาก็พยายามนะในการดึงบุคลิกต่างๆเนี่ยเข้ามาดันเพื่อชูว่าเอ่อด้วยตัวตัวเขาเองเนี่ยสุดท้ายคือกลมกลืนกับเอ่อการถ่ายรูปในวันนั้นแล้วยังโดนแกล้งในลักษณะที่แบบว่าถ่ายรูปเต็มตัวแต่ว่าเอ่อเวลาโพสต์ลงในหนังสืออะไรเงี้ยรูปเหลืออยู่แค่สองนิ้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือดาราที่โนเนมยังไงไงก็มันก็ไม่มีใครรู้จักอยู่ดีเพราะว่าโดนแกล้งถึงขนาดเนี้ยแต่ว่าเพื่อนๆลองติดตามดูว่าสรุปอ่ะเขาแก้ไขปัญหายังไงกัน
ส่วนตัวซีเจอนั้นเป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งเขาเป็นในแบบระดับแบบระดับโลกทีเดียว เพราะว่าทุกคนทั่วโลกเนี่ยต้องรู้จักเลยเป็นในแบบอันดับหนึ่งของโลกอะไรประมาณนี้ แล้วนอกจากนี้เขายังมาทำ branding ทำแฟชั่นเสื้อผ้าของตัวเองอีก ซึ่งชื่อดังระดับโลกเหมือนกัน
แถมยังเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในบริษัทที่หมิงวี่ทำงานอยู่ด้วย ลักษณะนิสัยของสี่เจอเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่ากวนโอ้ยเลยแหละ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง คือแบบไม่แคร์ใคร แต่ว่าเฉพาะหมิงอี้เท่านั้นที่เป็นคนพิเศษ เพราะว่าหมิงอี้เนี่ยสามารถที่จะดึงความสนใจของเขาจากบุคลิกภาพอะไรทุกอย่างที่โดดเด่น แล้วด้วยนิสัยของหมิงอี้ด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยทำให้สี่เจอเนี่ย เอ่อชอบที่จะเข้าไปรู้จักหรือว่าอยากที่จะ เข้าไปใกล้ชิดกับหมิงอี้ขึ้นเรื่อยๆ ฉากที่หมิงวี่อ่ะมาเจอกับสี่เจออ่ะก็คือเป็นฉากในห้องน้ำที่หมิงวี่อ่ะ คือพยายามหลบหลีนายแบบคนหนึ่งที่พยายามที่จะเข้ามาแบบเจตนาไม่ค่อยดีหรอก เหมือนจะมาหลอกหมิงอี้ให้แบบกินเหล้าให้เมาเพื่อที่ว่าเขาวางแผนว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นช่างภาพอ้วนๆที่ชอบหลอกเด็กหนุ่มอ่ะไปนอนด้วยอ่ะให้แบบว่ามาชอบหมิงวี่แล้วก็พยายามที่จะแบบบังคับให้หมิงวี่อ่ะ ไปมีอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ยแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวหมิงวี่อ่ะเจอสี่เจ๋อมันก็เลยมีฉากที่ทำให้รอดพ้นจาก ไอ้พวกอุปสรรคอันตรายต่างๆเนี่ยแหละ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีฉากเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ตัวละครมันพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ อยากให้เพื่อนๆลองติดตามกันดูนะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเล่มหนึ่งและเล่มสองต้องบอกเลยว่าเหมือนวางไม่ค่อยลง เพราะว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยเนื้อหาจะเป็นยังไงต่อไป เรื่องการใช้ภาษา การบรรยายอะไรต่างๆอ่ะคือมันกลมกลมกลืนกลมกล่อมมากสำหรับเรื่องนี้นะทำให้เรารู้สึกเมื่อไหร่มันจะออกเล่มต่อไปสักที ก็แนะนำว่าเพื่อนๆสนใจก็อยากให้ลองมาอ่านดู แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะว่าอ่านแล้วเป็นยังไงชอบเหมือนกันหรือเปล่า อ๋อสำหรับฉาก NC อ่ะไม่ค่อยมีไม่ค่อยแรง ถือว่าเบาๆโอเค เรื่องหน้าเรามาติดตามเรื่องนี้กันนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆชาว Sloth Gangster ที่ติดตามรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ด้วยนะครับ